ในโลกของฟุตบอลสมัยใหม่ครับการเล่นได้หลายตำแหน่งเนี่ยเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมแล้วก็โค้ชยุคใหม่เนี่ยมักจะชื่นชอบนักเตะประเภทนี้ครับถ้าพูดถึงนักเตะสารพัดประโยชน์ครับหนึ่งคนที่โดดเด่นมากในยุคนี้ก็คือแบร์นาโด ซิลวาครับวันนี้มาพูดคุยเรื่องราวของเจ้าตัวคนนี้กันครับแบร์นาโด ซิลวาเนี่ยโดดเด่นตั้งแต่สมัยเป็นเยาวชนแล้วนะฮะเขาเล่นอยู่กับเบนฟิก้าครับแล้วก็เป็นทีมที่ต้องบอกว่าสร้างเขาขึ้นมาถึงทุกวันนี้เลยครับโดยแบร์นาโดนะครับเป็นเยาวชนของเบนฟิก้าครับแล้วก็เล่นให้กับชุดเยาวชนฮะซึ่งตอนเด็กๆเนี่ยโค้ชทีมเยาวชนเนี่ยบอกว่าแบร์นาโดเนี่ยโดดเด่นมากในเรื่องของความเข้าใจในเกมครับคือสามารถขยับไปเล่นตำแหน่งไหนก็เข้าใจในเกมฟุตบอลทุกตำแหน่งเลยนี่คือจุดเด่นของเด็กชายแบร์นาโด ซิลวาในตอนนั้นนะครับซึ่งเจ้าตัวครับก็โชว์ผลงานยอดเยี่ยมครับในทีมสำรองของเบนฟิก้าก่อนจะมีโอกาสขึ้นมาชุดใหญ่แต่ว่าไม่ได้รับโอกาสในทีมชุดใหญ่มากนะครับเนื่องจากว่าโค้ชอาจจะไม่ได้ชื่นชอบสไตล์ของแบร์นาโด ซิลวานะครับก็เลยย้ายออกจากเบนฟิก้าครับย้ายมาอยู่ในลีกเอิงฝรั่งเศสกับทีมโมนาโกฮะซึ่งตอนนั้นเนี่ยโมนาโกยังเป็นทีมใหญ่ของลีกเอิงอยู่ครับมีนักเตะอย่างดิมิทาเบอร์บาตอฟฟาบินโย อองตรีมาซิยาวแล้วก็อยู่ในยุครุ่งเรืองครับตลอด 3 ปีของแบร์นาโดกับโมนาโกครับโชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมฮะโดยเฉพาะปีสุดท้ายกับเขาครับตอนปี 2016-17 เนี่ยพาโมนาโกเป็นแชมป์ลีกเอิงฝรั่งเศสด้วยนะครับได้นักเตะยอดเยี่ยมได้ติดทีมยอดเยี่ยมของลีกแล้วก็ทำผลงานได้ดีมากครับตอนนั้นเนี่ยแบร์นาโดทำไปทั้งหมด 8 ประตูครับกับ 11 แอสซิสต์ในสีเสื้อของโมนาโกปีสุดท้ายที่ได้ลีกเอิงครับผลงานของแบร์นาโดครับก็ไปสะดุดตาไปเข้าตาของเป๊ป กวาร์ดิโอลาที่กำลังสร้างทีมแมนซิตี้อยู่ครับเนื่องจากว่าในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับโมนาโกเนี่ยเจอกับแมนซิตี้โดยตรงนะฮะแล้วเป๊ปเนี่ยก็เห็นแบร์นาโด ซิลวาเฉิดฉายครับในสนามฮะเล่นทั้งตำแหน่งปีกนะครับทั้งตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุกมิดฟิลด์ตัว holding บอลครับเป๊ปเห็นแล้วก็โอ้โหเห็นแบบนี้ไม่ซื้อไม่ได้เพราะเป๊ปเนี่ยเป็นคนที่ทำแท็กติกทำฟุตบอลเนี่ยเรื่องของการ rotation เปลี่ยนตำแหน่งเก่งอยู่แล้วครับดังนั้นนักเตะที่เล่นได้ทุกตำแหน่งแบบนี้เนี่ยก็เหมาะสมที่จะถูกปลุกปั้นโดยเป๊ป กวาร์ดิโอลานะครับเป๊ปก็เลยทุ่มเงินประมาณ 50 ล้านยูโรครับในการซื้อแบร์นาโดเข้ามาสู่แมนซิตี้หลังจากนั้นครับพอมาอยู่ซิตี้นี่คือเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่ของแบร์นาโด ซิลวาเลยครับเจ้าตัวให้สัมภาษณ์ครับบอกว่าไม่มีนักบอลคนไหนครับที่กล้าปฏิเสธเป๊ป กวาร์ดิโอลาครับอยากจะเป็นลูกทีมของเป๊ปอย่างแน่นอนซึ่งเขาเองก็อยากจะเป็นหนึ่งในนั้นนะฮะช่วงเวลาของแบร์นาโดกับแมนซิตี้ครับเขาโชว์ฟอร์มอย่างยอดเยี่ยมไม่ว่าเป๊ปจะหยิบจับไปเล่นตำแหน่งไหนปีกซ้ายปีกขวามิดฟิลด์ตัวรุกหรือว่ามิดฟิลด์เบอร์ 8 หรือบางทีเนี่ยถูกจับไปเล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับแบร์นาโดก็เล่นดีหมดเลยครับเป็นนักเตะที่ไม่เคยงอแงครับจะเป็นตัวสำรองจะลงมาประคองน้องๆหรือว่าจะถูกเปลี่ยนบทบาทไปเรื่อยๆเนี่ยเจ้าตัวก็ก้มหน้าก้มตาทำงานของตัวเองอย่างเต็มที่ครับแล้วก็มักจะสร้างผลงานเป็นผลงานที่บอกว่าสำคัญกับทีมแมนซิตี้ตลอดเวลาครับมักจะยิงประตูได้ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บยิงประตูชัยในเกมสำคัญหรือแม้กระทั่งในการครองบอลเพื่อต้องการจะรักษาผลสกอร์เนี่ยแบร์โดตอบโจทย์ทุกแท็กติกของเป๊ป กวาร์ดิโอลาครับซึ่งนี่คือนักเตะที่ต้องบอกว่าณปัจจุบันก็ยังครบเครื่องครับในการเล่นได้ทุกตำแหน่งในเกมรุกนะฮะอย่างที่บอกไปครับปีกซ้ายปีกขวามิดฟิลด์ตัวรุกเล่นได้หมดกองกลางตัวต่ำกองกลางตัวรับก็เล่นได้ทุกรูปแบบครับเป็นนักเตะที่เป๊ปเนี่ย ยื่นกับบอร์ดบริหารเลยว่าจะไม่ยอมขายเด็ดขาดครับเพราะว่าในช่วงเวลาที่แมนซิตี้ได้แชมป์เยอะมากมายครับปีที่แล้วเนี่ยซิตี้ได้ 3 แชมป์ครับก็มีนักเตะหลายๆคนที่ย้ายจากทีมไปครับทั้งอิลคายกุนโดกันนะหรือว่าหลายๆคนที่อาจจะอิ่มตัวเรียกว่ากับความสำเร็จแมนซิตี้เนี่ยได้แชมป์มาครบทุกแชมป์แล้วก็อาจจะอิ่มตัวและอยากจะย้ายไปหาความท้าทายใหม่ๆครับซึ่งแบร์นาโด ซิลวาก็มีข่าวครับว่าบาร์เซโลนาอยากจะได้รวมถึงทีมอื่นๆในยุโรปเนี่ยแม้กระทั่งทีมจากซาอุดิอาระเบียเนี่ยก็อยากจะได้แบร์นาโด ซิลวาครับแต่ว่าเป๊ปไม่ยอมครับคุยกับบอร์ดบริหารแล้วก็ให้บอร์ดเนี่ยขยายสัญญาออกไปถึงปี 2026 นะฮะเป๊ปยังบอกว่านี่คือนักเตะคนสำคัญของทีมครับเพราะว่าแบร์นาโด ซิลวาเนี่ยเล่นได้ทุกตำแหน่งอย่างที่บอกไปครับไม่ว่าตัวรุกคนใหม่ฟิลโฟเดนจะโตขึ้นมาเจเรมี่โดกูจะโดดเด่นขึ้นมาแจ็คกิลลิตจะเข้ามาหรือแม้กระทั่งกองกลางและหลายคนเข้ามาเติมทีมเนี่ยแต่แบร์นาโด ซิลวาครับก็ยังเป็นนักเตะคนสำคัญเป็นฟันเฟืองสำคัญที่ทำให้เป๊ป กวาร์ดิโอล่ายังพาแมนซิตี้อยู่ในระดับบนได้แบบนี้นะครับนี่คือนักเตะที่ยอดเยี่ยมครับสารพัดตำแหน่งแล้วก็เป็นนักเตะที่ทุกทีมเนี่ยเชื่อกันว่าน่าจะอยากได้นักเตะแบบนี้ก็คือไม่เคยงอแงก้มหน้าก้มตาเล่นแล้วก็เล่นได้ทุกตำแหน่งนะครับนี่คือเรื่องราวของแบร์นาโด ซิลวาฮะใครชื่นชอบนักเตะแบบนี้แล้วคิดถึงนักเตะสารพัดประโยชน์คนไหนเนี่ยก็ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้ฮะก็ฝากติดตามบอลเต็มแม็กทุกช่องทางครับทั้งทาง Facebook YouTube แล้วก็ TikTok นะฮะติดตามคลิปดีๆแบบนี้ทุกวันครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ